รั้วป้าว่า ป้าตัดสั้นเกินไป ดูจากที่ นี่นะมันโผล่ขึ้นมาหน่อยเดียวเอง ปีหน้าป้าว่าจะไม่ตัดละจะปล่อยให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง ปล่อยให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วค่อยตัดมัน ตัดปีเว้นปี แตกยอดสวยเลยอะ น่าจิ้มน้ำพริกเนาะ <laughs> ปีหน้าไม่ตัด รอปีถัดไปค่อยตัด <coughs> ก็ดูซิว่ามันจะแบบพอมันขึ้นมานะถ้ามันขึ้นเสมอมันก็โอเคเพื่อนๆแต่เวลามันขึ้นอะสูงๆต่ำๆอะถ้าไม่ตัดมันก็ไม่สวยไง มันก็ต้องตกแต่งมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในแดดก็อุ่นๆร้อนๆนะแต่ถ้าอยู่ในร่มอย่างเงี้ย เย็นเหมือนกันนะ อันนี้ปีหน้าก็ว่าจะไม่ตัด จะรอให้ออกดอกสิ ตัดปีเว้นปี อันนี้ไม่ออกดอกหรอกนะเพราะว่า ป้าตัดสั้นๆเลย ถ้าออกออกแล้ว ดอกสีขาวๆดอกไม่ค่อยสวยอะ